สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆคะวันนี้นะคะมีขบวนพิเศษนะคะ ขบวนที่ 972 กำลังเข้ามาเทียบในชานชาลาที่ 4 ค่ะ วันนี้เราโชคดีมากเลย เจอขบวนพิเศษน่าจะเป็นขบวนสินค้านะคะ เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นหัวลากเบอร์อะไร โอ้วันนี้โชคดีมากเลย เป็นขบวนพิเศษนะคะ ตอนแรกว่ากำลังจะออกไป เข้ามาจอดเทียบในชานชาลาที่ 4 ค่ะ สวยงามมากเลย โอ้ โอ้ 4143 ลากเข้ามาค่ะ รถโดยสารจัดเฉพาะค่ะโหขบวนยาวมาก หุยวันนี้เราโชคดีมากค่ะ เป็นรถจัดเฉพาะค่ะ กำลังว่าจะออกไปค่ะ เข้ามาจอดในชานชาลาที่ 4 ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าทำขบวนอะไรนะคะ รถไม่มั่นใจค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ทราบก็บอกได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย แต่เขาเขียนไว้ในตู้โบกี้ก็คือจัดเฉพาะ เข้ามาจอดในชานชาลาที่ 4 ค่ะ จอดเทียบเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบในคลิปที่รถทำก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ